เมีย ไม่อยากมาดูนาเลยเมีย อ่าอย่างนี้เมียด่าครับเมียด่าแล้ว เมียด่า ว่าโอ้ทำข้าวอะไรมีแต่หญ้าว่างั้นเมียด่าเลยนะครับ ตัดก่อนตัดครับก่อนตัด นี่อยู่ประมาณนี้ละข้าวอยู่ประมาณนี้นะครับข้าวกับหญ้า พอๆกันเลยครับก่อนตัดนี่หลังตัดนะครับหลังตัดได้ห้าวัน ได้ห้าวันใส่ปุ๋ยหว่านหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วได้ห้าวันนะครับหว่านปุ๋ยได้สามวันฉีดเอ่อตัดเสร็จก็ฉีดยาฮอร์โมนได้นะครับ ยาฮอร์โมนเสร็จอันนี้หลังตัดนะครับหลังตัด หลังตัดใบข้าวแต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้อย่างนี้ไล่ละเกียนได้นะครับ ไร่ละเกียนยี่สิบถังน่าจะได้ไร่ละเกียนยี่สิบถังเจ็ดไร่นะครับใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้าสูตรเสมอนะครับสูตรเสมอนะครับยูเรียเราไม่ต้องใส่เลยนะครับยูเรียเราไม่ต้องใส่เลยนะครับ ถ้าใส่ยูเรียน้ำสายนี้ น้ำมันจะมาแรงนะครับนี่น้ำจะมาแรง ทำให้ให้ข้าวล้มนะครับล้มจมน้ำเลยไม่ได้เลยนะครับ นี่นาอยู่เจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่นะครับ เจ็ดไร่ใส่ปุ๋ยสองลูกนะครับเจ็ดไร่ใส่ปุ๋ยสองลูกลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน อ่าเราเน้นยาฮอร์โมนนะครับ ยาฮอร์โมนตัวไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับนี่ครับข้าวกำลังเริ่มเขียวแล้วนะครับ หว่านปุ๋ยได้นี่อันนี้วันที่สามแล้วครับใส่ปุ๋ยวันที่สามแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้รอยรถไถ เอา เครื่องเหยียบเครื่องไปสูบน้ำนะครับตอนนั้นนะครับ เนี่ยหลังตัดครับ แตกต่างกันเยอะเลยนะครับ ข้าวแน่นนาด้วยครับข้าวแน่นนาด้วย หญ้าก็ไม่มีมีปะปะไปไปก็มีอยู่นะครับก็มีอยู่ นี่ครับ ตัดหรือไม่ตัดก็ คิดดูเอาเองนะครับจะตัดหรือไม่ตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวโหเมียดีด่าเลยนะครับทำนาอะไรมีแต่หญ้านะครับ ทำนาอะไรมีแต่หญ้านะครับแต่พอตัดแล้วมีแต่ข้าวเลยทีเนี้ย อีกน่าจะอีก กลางเดือน กลางเดือนหน้าก็ ท้องตั้งท้องแล้วนะครับออกรวงแล้วนะครับผูแล้วนะครับ นี่ครับ อืม ใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าอันนี้ข้าวพิโลกสองนะครับพิโลกสอง หวานหวานแห้งนะครับหวานแห้งก็ประมาณอยู่ประมาณ อ่าไร่หนึ่งก็ ไร่ไร่ละสองถังครึ่งนะครับสองถังครึ่งนะครับคือไร่ละถุงนะครับไร่ละถุง นะครับ ไร่หนึ่งสองถังสองถังครึ่งนะครับ หวานนะครับคือว่าถ้าหวานแห้งนะครับหรือสาม ไร่หนึ่งก็สามถังก็ได้นะครับสามถังก็ได้พอดีเลยถ้าสามถังไร่ละสามถังนี่โอ้แสดงว่า ต้องเปี้ยนะครับ อันนี้ ไร่ละ สองถังครึ่งนะครับ ครับประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวตอน ตอนข้าวออกรวงหรือเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีนะครับ อ่า มันจะไม่ทำให้ให้ข้าวล้มนะครับ ทำไม่ทำให้ข้าวล้มนะครับข้าวจะแข็งแรงนะครับ อ่าแปลงนี้ห้ามหว่าน ยูเรียสูตรสิบ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เลยนะครับยูเรียห้ามเลยนะครับห้ามเลยเพราะว่า ข้าวงามแล้วจะพาให้ล้มนะครับน้ำมาแรงนะครับสายนี้น้ำมาแรงนะครับ ครับผม ถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยเด้อสอบถามคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ถ้า มาดูผลงานหลังจากตัด ใบข้าวแล้วก็ ใส่ปุ๋ยฉีดยาฮอร์โมน อ่าเจ็ดไร่ใส่ปุ๋ย อ่าสูตรสิบห้าสูตรเสมอสองลูกครับนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผลงานนะครับอย่าหลังจากตัดใบข้าว ได้ห้าวันครับ เออตัดใบข้าวได้ห้าวันแล้วครับก็ หญ้าก็มี ปะปะปลายๆนะครับ อันนี้ตัดตัดยอดข้าวได้ ตัดใบข้าวได้ห้าวันแล้วครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้านะครับเสมอนะครับสูตรเสมอ สามตัวนะครับนี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับหญ้าก็มีโผล่นิดหน่อยนะครับโผล่นิดหน่อยที่ ที่ต่ำกว่าใบข้าวนะครับ นี่ครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีโผล่นิดหน่อยก็ดีกว่าไม่ตัดนะครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไปสองลูกนะครับเจ็ดไร่นะครับ ใส่ปุ๋ยสองลูกนะครับใส่ปุ๋ยสองลูก อ่าสูตรสิบห้านะครับสูตรเสมอนะครับสิบห้าสองลูกนะครับ หว่านกาวๆ ที่เห็นเขียวๆนี้ก็ อ่าเป็นอ่าฉีดยาฮอร์โมนนะครับอ่า นาแปลงนี้ อ่าเป็นสายน้ำนะครับเพราะว่าปุ๋ยยูเรียไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะงามแล้วก็ เขาจะงามแล้วก็พาให้ให้ข้าวล้มนะครับข้าวล้มจมน้ำนะครับนี่ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ก็ฮอร์โมนก็เขียวใช้ได้นะครับ ดีกว่าไม่ตัดนะครับดีกว่าไม่ตัดอย่างนี้ก็ไล่ละเกียนได้นะครับอย่างนี้ถ้าขึ้นแบบนี้ไล่ละเกียนได้ครับ หญ้าก็มีป่าป่าปลายๆนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ แต่ไม่เยอะ ไม่เยอะนะครับ นี่ คือ ใส่ปุ๋ยยูเรีย ยูเรียไม่ได้นะครับสี่สิบหกไม่ได้เลยครับสี่หกศูนย์ศูนย์ไม่ได้เลยนะครับ ข้าวจะงามแล้วก็จะล้มนะครับ พอดินเพชรบูรณ์ก็โอ้โหอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับอยู่ประมาณนี้ครับดูไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้ข้าวพี่โลกพี่โลกสองนะครับพี่โลกสองนะครับ อ่าเขียนว่าพี่โลกสองนะครับข้าวพี่โลกสองนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเขียวเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะครับได้ปุ๋ยไปสามวันแล้ว ตัดได้ไปห้าวันใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดฮอร์โมนไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หญ้าก็มีป่าป่าไปปลายนะครับที่ที่มันต่ำกว่าใบข้าวนะครับ ส่วนแปลงที่เขาไม่ตัดนะครับอยู่ประมาณนี้ครับแปลงที่ไม่ตัดนะ แปลงนี้เขาไม่ตัดใบข้าวเพราะว่าเขามี โซลาร์เซลล์นะครับเขามีเขาไม่ขาดน้ำนะครับแปลงติดกันนะครับเขาไม่ขาดน้ำ น้ำน้ำเขามีประจำนะน้ำไม่ขาดนะครับก็ หญ้าก็ขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ เนี่ยที่ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ตัดใบข้าวนะครับ หรือข้อดีแบบหนึ่งนะครับคือข้าวดีดจะไม่มีนะครับอันนี้เขาข้าวดีดนะครับเนี่ย อันนี้พี่โลกเหมือนกันนะครับพี่โลกสองเหมือนกันนะครับนี่นี่นี่ข้าวเป็นข้าวดีดนะครับ อ่าถ้าเราตัดใบข้าวนี้ข้าวจะหมดนะครับ ข้าวดีดจะไม่มีนะครับ อันนี้อันนี้แปลงของผมนะครับ อันนี้หว่านก่อนอันนี้เจ้านี้นาติดกันหว่านก่อนประมาณยี่สิบวันนะครับ เขาใส่ปุ๋ยสองรอบแล้วนะครับใส่ปุ๋ยสองรอบก่อนเน้นปุ๋ยนะครับ ส่วนของผมนี้ไม่เน้นปุ๋ยนะครับเน้นฮอร์โมนนะครับ ใส่ปุ๋ยสองลูกนะครับเจ็ดไร่สองลูกนะครับ หว่านกาวๆไปนะครับแล้วเน้นตรงที่ยาฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน ฮอร์โมนนะครับ มา อันนี้ก่อนตัดก่อนตัดครับก่อนตัด นี่อยู่ประมาณนี้ละข้าวอยู่ประมาณนี้นะครับข้าวกับหญ้า พอๆกันเลยครับก่อนตัด ก่อนตัดใบข้าวนี่ครับ อันนี้นะครับ นี่ครับเมีย ไม่อยากมาดูนาเลยเมีย อ่าอย่างนี้เมียด่าครับเมียด่าแล้ว เมียด่า ว่าโอ้ทำข้าวอะไรมีแต่หญ้าว่างั้นเมียด่าเลยนะครับ เมียด่าผมเลยบอกว่าเดี๋ยวตัดเอาตัดเอา เนี่ยตัดเอาเดี๋ยวจะ หลังตัด จะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ มาดูผลงานหลังจากตัดใบข้าวแล้วก็ ใส่ปุ๋ยฉีดยาฮอร์โมน อ่าเก็ดไร่ใส่ปุ๋ย อ่าสูตรสิบห้าสูตรเสมอสองลูกครับนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผลงานนะครับอย่าหลังจากตัดใบข้าว ได้ห้าวันครับ